โอ้ไอ้กำใหญ่หนีบหนีบโอ้ยหนีบ โอ้
โดนปู
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไป จับปูนากันในตอนยามเย็น เพื่อไปทำอาหารและกับข้าว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่าวันนี้แต่อันดับแรกเราต้องไปให้ข้าว ซุปเปอร์ด็อกเราก่อนเพราะว่าซุปเปอร์ด็อกเราให้เฝ้านา แต่เมื่อกี้นี่มานี่
พาไปหาซุปเปอร์ด็อก
เห็นปูอยู่ตัวนู้นมันเดินมาตรงเนี้ย ปูอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปูได้ไหมโอ้ไอ้กำใหญ่หนีบหนีบโอ้ยหนีบ โอ้
โดนปู
ไอ้นี่ มันหนีบมันหนีบ ตัวแรกของวันนี้ ตัวแรกของวันนี้โอเคตัวแรกของวันนี้ หนีบไปซะเนี่ยโอ้โหเจ็บเลย โอ้โหดูแดงไหมเป็นรอยเลย รอยหนีบอยู่นี่ เจ็บ อ่ะเก็บไว้ก่อน โอ้ยฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องในเขา
พาไปดูหมาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย
ไปจับต่อ เปิดปุ๊กหรือเปล่า ไม่มีปลาตกพักเลยทีเนี้ย
ไปดูปากท่อป้าแมน
ที่เราจะได้อยู่ตรงนั้นนะหาเราก็คือพอกันอยู่ ไม่รู้ปีนี้เราจะได้หรือเปล่า อ๋อคืองาน เขาจะมีงานอุ้มพระน้ำน้ำกำลังจะเปิดวันพุธนี้ เที่ยวงานอุ้มพระน้ำน้ำเพชรบูรณ์พุธนี้ วันแรก งานประจำปีหนึ่งเดียว พายเรือทวนน้ำเพชรบูรณ์ แข่งเรืองานอุ้มพระ ตัวนี้ จับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
รีวิวเสื้อสักหน่อย
เสื้อของเรา
เสื้อ
สนใจ ไม่ได้สั่งจองหรอกแจก ที่ใครใช้บริการเราลดหน้าข้าวเราแจก
ดูเบอร์โทรสักหน่อย
โอ้โหโอ้โหไอ้ข้ามใหญ่ ข้ามใหญ่มาก ข้ามใหญ่มาก
โอ้
ข้ามยักษ์ข้ามยักษ์ โอ้ ข้ามใหญ่ โอ้ นับหน้าเราได้เลย
ไปเอารองเท้าให้หน่อย
โอเควันนี้ก็น่าจะจบภารกิจแค่นี้กับการจับปูก็ได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปทำเมนูอะไรลองดู นี่ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเอาปูไปทำเมนูอะไร อาจจะเป็นปูผัดผงกะหรี่หรือปูก็ได้วันนี้จบแค่นี้บ๊ายบาย